สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการมาเรียนเองในที่ประเทศญี่ปุ่น ใช้ทุนตัวเองนะครับแล้วค่อยมาหาทุนเอาข้างหน้าดีไหมนะครับ อันนี้ก็มีเป็นประเด็นที่หลาย ๆ คนสอบถามหนุ่ยเข้ามานะครับหนุ่ยก็จะขออนุญาตเอาเลือกมา 3 ประเด็นที่น่าจะมีความสำคัญนะครับ 3 ประเด็นย่อย ๆ เนาะอันแรกเนี่ยก็คือค่อยมาหาทุนเอาข้างหน้าได้ไหมนะครับได้ไหมก่อนเลยเป็นอันดับแรกเลย อันที่2นะครับก็คือการสอบเข้าถ้าหากว่าเราเลือกแบบมาด้วยทุนตัวเองจะง่ายกว่า ถ้าหากว่าเราสอบเข้าพร้อมกับการสมัครทุนอื่นๆ อย่างเช่นทุนรัฐบาลญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับก็คือมาด้วยงบตัวเองเนี่ยง่ายกว่าหรือเปล่านะถ้าจะสอบเข้ามานะครับอันที่3นะครับก็คือต้องเตรียมค่าใช้จ่ายเยอะหรือเปล่านะครับถ้าหากว่าเรามาด้วยทุนตัวเองเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอะไรที่เราอาจจะต้อง concern หรือว่าจะต้องพิจารณานิดนึงไหมนะครับโอเคเราก็จะมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะอันแรกนะครับก็คือค่อยมาหาทุนเอาข้างหน้าได้หรือไม่นะครับก็ได้นะครับอันนี้คำตอบก็คือได้แน่นอนนะครับอย่าง อันที่จริงแล้วเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าถ้าหากว่ามาด้วยทุนรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับแน่นอนว่าเราได้ค่า support อะไรทุกอย่างแล้วแต่มันก็อาจจะแบบมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับอย่างเช่นตอนที่เราอยากจะเดินทางไป conference หรือไปเรียนที่ต่างประเทศมันก็อาจจะต้องมีการสอบถามกับทางมหาวิทยาลัยนิดนึงว่ามีค่า support อะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้แบบมีค่า support ในส่วนตรงนั้นนะครับแล้วก็ในการที่จะได้รับทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเราก็จะต้องมาเซ็นทุนทุกเดือนทุกเดือนอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ายังไงก็ดีมันก็มีความที่ว่ามัน stable อยู่อย่างนั้นนะครับแล้วก็เราก็จะได้รับเงินเดือนทุกเดือนทุกเดือนแบบนี้แต่ว่าถ้าหากว่าเรามาหาทุนข้างหน้าเราสามารถหาทุนได้ไหมได้นะครับอันที่จริงเนี่ยมันก็จะมีทุนเอกชนอื่นๆอีกมากมายหรือว่าทุนที่เป็นโครงการของมหาวิทยาลัยอื่นๆที่เขาพร้อมที่จะ support ที่จะให้ทุนในการช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของงานวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยบางทีอาจจะได้เยอะกว่าทุนรัฐบาลญี่ปุ่นด้วยซ้ำไปนะครับถ้าหากว่าหาดีๆแล้วเนี่ยอย่างคนจีนที่เป็นเพื่อนหนุ่ยหลายคนนะครับเขาก็สามารถที่จะหาทุนอื่นๆนะครับก็คือมาเรียนก่อนด้วยทุนของตัวเองนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมาหาทุนรัฐบาลญี่ปุ่นไม่ใช่ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นทุนในประเทศญี่ปุ่นนะครับอาจจะเป็นทุนเอกชนทุนมหาวิทยาลัยอย่างที่บอกไปนะครับเขาก็ สามารถที่จะรับทุนได้อย่างเช่น รับ หลายทุนอันนี้เป็นข้อดีที่ดีกว่าทุนรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับสามารถรับหลายทุนได้นะครับดังนั้นเงินที่เขาอาจจะได้เนี่ยก็อาจจะแบบประมาณ 200,000 กว่าเยนอะไรอย่างนี้ในขณะที่ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นได้ประมาณ 150,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าใครต่อทุนมาตั้งแต่แบบรูปแบบของ Embassy Recommendation ก็อาจจะป.โทประมาณ 130,000 140,000 อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ ถ้าหากว่ามาขอทุนอื่นๆมันก็อาจจะมีเงื่อนไขบางประการนิดนึงนะครับอย่างเช่นคนที่ขอทุนกับทางมหาวิทยาลัยบางทีก็อาจจะต้องไป present progress ให้กับทางตัวทุนเขาได้ฟังหรือว่าไปแลกเปลี่ยนความรู้กับ นักเรียนคนอื่นๆนะครับในส่วนของตรงนี้ แต่ว่าในขณะที่ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ทำลักษณะทั่วไปอยู่แล้วนะครับ คือเราก็นำเสนองานกับอาจารย์อัปเดต progress เหมือนนักเรียนทั่วๆไป แล้วก็ในทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเขาอาจจะมีอีเมลมาสอบถามบ้างนะครับว่า เรา ได้ทำการนำเสนอผลงานวิชาการที่ไหนบ้างไหม มีแบบไป conference ไหม หรือว่าไปตีพิมพ์ paper ไหม หรือว่ามีการจดสิทธิบัตรอะไรหรือเปล่า อันนี้มันก็อาจจะมีอัปเดตบ้าง แต่ว่าไม่ได้มีผลเกี่ยวกับเรื่องของทุนอะไรขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็คำตอบก็คือสามารถหาได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือว่าทางมหาวิทยาลัย อันที่2นะครับก็คือการสอบเข้าจะง่ายกว่าหรือเปล่านะครับ เรื่องของการสอบเข้าเนี่ยก็มีหลายคนถามมาเหมือนกันนะครับ สมมุติว่าถ้าหากว่าเราเลือกรัฐบาลญี่เลือกที่ในใบสมัครอะอย่างเช่นตอนที่หนุ่ยสมัครมา มันก็จะมีช่องให้ติ๊กเลยว่าเราจะสมัครทุนรัฐบาลญี่ปุ่น แล้วถ้าหากว่าเราได้ทุนรัฐบาลญี่ปุ่น เราถึงจะเรียน หรือว่าถ้าหากว่าไม่ได้ทุนรัฐบาลญี่ปุ่น เราจะไม่เรียน อะไรประมาณนี้แบบถ้าไม่ได้ทุนรัฐบาลญี่ปุ่น เราก็ยังเรียนอยู่มันจะมีช่องประมาณนี้หนุ่ยจำไม่ได้ว่ามันมีอะไรบ้างแต่เป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่ง คนก็ถามเหมือนกันว่าถ้าหากว่าเราเลือกแบบสมัครมาเอง มันก็อาจจะไม่ต้องมีการขั้นตอนการพิจารณาว่าเราสมควรที่จะได้รับทุนหรือเปล่า มันก็อาจจะน่าจะง่ายกว่าหรือเปล่าใช่ไหมครับ อันนี้หนุ่ยก็ตอบไม่ได้ 100% นะ เพราะว่าตัวเราก็ไม่ใช่คณะกรรมการ แต่ว่า ถามว่ามันง่ายกว่าไหมเอาแน่นอนว่ามันง่ายกว่าในแง่ที่ว่าเขาไม่ต้องไปพิจารณาเราไปเป็นแคนดิเดตเทียบกับคนอื่น แต่ในอีกนัยหนึ่งคือเขาก็ต้องพิจารณาว่าเราเนี่ยมี scope มีงานที่เหมาะสม หรือว่ามี skill ที่เหมาะสมสำหรับการมาเรียนต่อ แล้วก็จะมีชีวิตรอดไปกับการทำงานวิจัย หรือว่าการเรียนของที่นี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็จะต้องกรรมการก็จะต้องพิจารณาในส่วนตรงนี้อยู่ดีนะครับ ซึ่งในส่วนของเด็กทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเขาก็ได้รับการพิจารณาในส่วนตรงนี้ เพียงแต่ว่าเด็กรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็อาจจะต้องมี ในแง่มุมบางอย่างมากขึ้นเมื่อเทียบกับแคนดิเดตคนอื่นๆ มันจะมีเรื่องของที่นั่งของแต่ละที่เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่โน้ตเอาไว้นิดนึงนะครับ การสอบเข้า แน่นอนว่าสุดท้ายแล้วเราก็จะต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าใครภาษาอังกฤษอาจจะกลางๆค่อนไปทางน้อยหน่อยก็อาจจะต้องเตรียมภาษาญี่ปุ่นไหมให้โดดเด่นยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องดูนะครับ สำหรับการสอบเข้าจะง่ายกว่าหรือเปล่าก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะอาจจะมีความง่ายกว่าบ้างนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยหนุ่ยก็ยังรู้สึกว่าถ้าหากว่าเป็นไปได้นะครับถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็อาจจะลองสมัครไปไอตัวทุนไปก่อนนะครับ แล้วติ๊กได้นะครับติ๊กได้ในส่วนของว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้รับทุนรัฐบาลญี่ปุ่น เราก็ยังจะเข้าเรียนอยู่นะสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองน่าจะพอมีที่งบประมาณในการที่จะเข้าไปเรียนอะไรประมาณนี้ โอเคนะครับอาจจะมีรถพยาบาลผ่านไปนิดนึงโอเคต่อมานะครับก็จะคือว่าเราจะต้องเตรียมค่าใช้จ่ายเยอะหรือเปล่านะครับในการที่จะมาเรียนตรงนี้นะครับในส่วนของค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็ต้องเตรียมในส่วนของช่วงแรกเลยที่เรามาอาศัยอยู่นะครับอาจจะไม่ใช่แบบเราอาจจะต้องคิด scope ไปใน6เดือนหรือปีหนึ่งเลยเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะสอบตัวทุนอื่นๆติดได้ตอนไหนนะครับสิ่งที่ต้องคิดเลยนะครับก็คือค่าเทอมนะครับค่าเทอมเนี่ยก็หาได้ตามแต่ละเว็บไซต์ของแต่ละมหาวิทยาลัยเลยแต่ละมหาวิทยาลัยก็จะมีความแตกต่างกันถ้าหากว่ามหาวิทยาลัยรัฐบาลก็จะถูกหน่อยถ้าหากว่าเป็นมหาวิทยาลัย เอกชนก็จะแพงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่าเช่าบ้านนะครับค่าเช่าบ้านก็ขึ้นอยู่กับที่อยู่อาศัย เขตพื้นที่เลยนะครับอย่างเช่นถ้าใน Tokyo ก็จะแพงหน่อยยิ่งเข้าไปในเมืองมากเท่าไหร่ก็จะแพงมากเท่านั้นนะครับ เราต้องการ facility ประมาณไหนอะไรยังไงเราก็อาจจะต้องดูค่าเช่าบ้านนะครับแล้วก็อย่างโซนที่หนุ่ยอยู่ประมาณ 5-7 หมื่นนะครับ range จะอยู่ประมาณนี้นะ 5-7 หมื่นเยนนะครับแล้วก็ค่ากินอยู่นะครับค่ากินอยู่ก็มีความสำคัญเหมือนกันว่าแบบ ในเดือนเดือนนึงเราอาจจะใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับหนุ่ยก็แนะนำว่าแบบ ก็จะประมาณ 4-5 หมื่นเยนอะไรประมาณนี้นะในความเห็นของหนุ่ยในประสบการณ์ของหนุ่ยที่ทำมาแต่ว่าหนุ่ยก็เป็นคนที่ทำอาหารทำอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนว่าจะจัดการยังไงในส่วนของค่ากินอยู่ ค่าเทอมบอกไปแล้วนะครับค่าประกันก็เป็นค่าประกันสุขภาพ แล้วก็ค่าประกันที่ต้องทำกับทางมหาวิทยาลัยพวกกักกันไซกักกันไปต่างๆอย่างเงี้ยก็จะต้องดูนิดนึงแต่ว่าพวกนี้มันจ่ายแบบเหมือนจ่ายครั้งเดียวก็ครอบคลุมตลอดทั้งหลักสูตรอยู่แล้วมันก็อาจจะไม่ได้เป็นประเด็นที่ใหญ่มากนักแต่ว่าถ้าหากว่าใครอยากจะคิด จำนวนเงินที่น่าจะพอที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้หรือเอาแค่สภาพการกินอยู่โดยทั่วไปหนุ่ยคิดว่า 150,000 ตามวงเงินทุนรัฐบาลญี่ปุ่นโดยปกติที่เขาให้เด็กกับเด็กป.โทป.เอกอะไรเงี้ยหนุ่ยน่าว่าน่าจะพอดีน่าจะเพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตโดยทั่วไปแบบสบายๆแบบว่าไม่ถึงกับอู้ฟู่มากแต่ว่าก็ไม่ถึงกับ ยากจนมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยู่กลางๆอยู่แบบการกำลังใช้ชีวิตสบายๆก็ประมาณ 150,000 เยนต่อเดือนนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวค่าเทอม ค่าเทอมแบบหนูไม่แน่ใจเป็นรายปีหรือเปล่านะแบบประมาณ 300,000 เยนอะไรเงี้ยน่าจะเอาอยู่นะครับก็ ประมาณนี้นะครับถ้าหากว่าใครมีความสนใจที่อยากจะมาเรียนต่อด้วยทุนตัวเองก่อนแล้วค่อยมาหาทุนอื่นๆเอาข้างหน้า ก็เนี่ยแหละครับมันมีช่องทางอยู่มากมายนะครับอาจจะต้องศึกษากับทางอาจจะถามอาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์ที่เราคาดหวังว่าอยากจะให้แกเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นน่ะก็ลองสามารถถามดูได้นะครับว่าพอที่จะมีแนวทางหรือว่าตัวทุนอื่นๆที่น่าจะเป็นไปได้อีกหรือไม่สำหรับการที่จะเข้ามาเรียนต่อในประเทศญี่ปุ่นถ้าหากว่าอาจารย์บอกว่าโอเคเข้ามาเลยแบบเดี๋ยวมาหาเอาได้แบบว่าก็สามารถทำได้นะครับแต่อาจจะมีโน้ตนิดนึงนะครับสำหรับคนที่จะ รับทุนอื่นๆ มันมีบางทุนเหมือนกันนะครับที่เขาอาจจะต้องมี require ในส่วนของว่าเราเคยตีพิมพ์งานวิจัยมาหรือเปล่า เราเคยไปเสนองาน conference อะไรมาหรือเปล่า อาจจะต้องเป็นแบบผลงานอะไรของเราที่เราจะต้องรวบรวมเข้ามาอันเนี้ยก็อาจจะต้องเตรียมความพร้อมในส่วนตรงนั้นนิดนึงถ้าหากว่าตัวทุนเขาต้องการนะครับ แต่ว่าบางทุนที่เขาไม่ได้ต้องการแบบนั้น แต่ว่ามันอาจจะเป็นความร่วมมือระหว่างองค์กร ความร่วมมือระหว่างประเทศอะไรเงี้ย มันก็อาจจะแค่เราสมัครเข้าไปแล้วก็เขียนเหตุผลที่ทำไมเราต้องการรับทุนอะไรเงี้ย ก็น่าจะเพียงพอเท่านั้นอะไรประมาณนี้ครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ